ฮัลโหล lifestyle by somsa มาแล้วนะคะ ส้มซ่าจะมาอธิบายชุด ชุดไทยนะคะ ชุดไทยของเรา เขาจะมา DIY แบบไม่ตัดผ้านะคะ ถ้าไม่ตัดผ้าเราเก็บผ้าแต่ละอย่างไว้ยังไงนะคะ สมมุติว่าไม่ตัดผ้าใช่ไหมคะ เราก็เมมเก็บไว้นะคะ แบะ แบะเป็นเกล็ดออกไปนะคะ เนี่ยถ้าเอาเข้าถ้าไม่ตัดผ้านะคะ แบะเป็นสองข้างนะคะ แล้วก็โค้งริม แล้วก็โค้งริมนะคะ แล้วก็รีดลงนะคะ อันนี้คือไม่ตัดผ้าออกนะคะ เราก็จะเก็บผ้าเป็นอย่างนี้ไว้ถ้าเราเอาผ้าเข้านะคะ แต่แบะตะเข็บให้ให้ให้เยอะไว้นะคะ นะคะ ถ้าเขาลูกค้าบอกว่าไม่ตัดผ้านะคะ แล้วก็ ถ้าไม่ตัดผ้าก็ลักษณะเราเย็บ เย็บให้สองครั้งนะคะ กันมันขาดง่ายนะคะ เราก็ไม่ต้องตัดผ้านะคะ ไม่ต้องตัดผ้าของลูกค้านะคะ ก็เก็บไว้อย่างนี้แหละ ถ้ามันไม่เยอะเกินนะคะ อันนี้ประมาณนิ้วครึ่งนะคะ เพราะว่าอะไรนะคะ มาเก็บสะโพกไม่ไม่กระชับนะคะ อันนี้คือไม่ตัดผ้านะคะ เก็บเม้มไว้นะคะ ทำเป็นแบบตะเข็บนะคะ นะคะ อันนี้คือไม่ตัดผ้านะคะ กระชับรูปร่างแต่ไม่ตัดผ้า อันเนี้ย เอว เอวยี่สิบ เอ่อ สิบสองมันยี่สิบสี่ เอวยี่สิบสี่ได้สี่สิบสี่มาค่ะ ทีนี้มันเป็นโจทย์ของช่างนะคะ ที่จะ อ่า DIY ให้ลูกค้า ไม่เสียรูปทรงของสไตล์นี้ สไตล์นี้ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ ขาใหญ่นะคะ แต่เป็นคนเนี่ยค่ะ เป็นผ้ากึ่งกระโปรงอะค่ะ เป็นกางเกงกึ่งกระโปรงแบบนี้ค่ะ ให้เราเน้น เน้นอย่าเสียรูปร่างนะคะ ก็จะประมาณว่า ก็จะประมาณว่าหา หามุมอะค่ะ หามุมตะเข็บนะคะ แล้ว แล้วอย่ามาเสีย เสียเกล็ดของ ของอันนี้นะคะ ถ้าเป็นไปได้ก็ตามตะเข็บเดิมของเขาข้างในนะคะ เนี่ยเห็นไหม เราก็จะมาเก็บด้านในนะคะ ด้านในที่เขา ที่เขาหลบตะเข็บอยู่อะ เราก็จะเป็นในลักษณะ อ่า เอา เอาด้านในของเป้านี้นะคะ เป้า เป้านะคะ จะเอาด้านในนะคะ เอาด้านในนะคะ เอาด้านในเข้า พยายาม พยายามอย่าให้รูปทรงลายผ้าเสียนะคะ ด้านนอก เนี่ยค่ะ อันนี้คือโจทย์ของช่างซ่านะคะ ก็เอาเข้าตามเนี้ยค่ะ เนี่ยตามตะเข็บเนี้ยนะคะ มากน้อยก็ตามตะเข็บนะคะ เอวยี่สิบสี่ได้ไซส์ เอวยี่ เอวยี่สิบสี่ได้ไซส์ ได้ไซส์สี่สิบมาค่ะ คือครึ่งต่อครึ่งต้องตัดออกอะค่ะ เน้นอย่าให้เสียลายผ้านะคะ อย่าให้เสียลายผ้านะคะ พยายามนะคะ พยายามดูมุมตะเข็บด้านในนะคะ ด้านในอ่ะ ที่หลบหลบอยู่อะค่ะ แต่ถ้าเรามาโชว์ เอา เอา เอาเก็บเหมือนผ้ายีนผ้าอะไรอ่ะ ไอ้ ไอ้ลายเนี่ย ให้ ให้รู้สึกรักษาลายที่โชว์ให้ลูกค้านะคะ อันนี้การแก้ไขซิปนะคะ ถ้าลูกค้า ถ้าลูกค้าซิปอยู่ด้านหลังค่ะ ซิปอยู่ด้านหลัง ต้องถ้าแก้ไขยังไง เอาซิปมาอยู่ข้างๆ ต้องถามลูกค้าด้วยนะคะว่าซิปเขาถนัดซ้ายถนัดขวานะคะ ต้องถามลูกค้านะคะ ถ้าลูกค้าบอกว่าซ้ายเราก็โน้ตไว้เลยนะคะ เนี่ยโน้ตอย่างสั้นๆเนี่ย โน้ตไว้เลย เพราะว่าเวลาเราใส่เราจะจำทางได้นะคะ งาน DIY นะคะ ก็ใส่ก็เหมือนซิปนี่แหละค่ะ แต่ความหมายคือช่างจะมาบอกว่า อ่า ซิปอะ ถ้า ถ้าซิปอยู่ด้านหลังมันก็จะมีรอย รอยของขอบเขาขาดกันไว้อยู่แล้วนะคะ เห็นไหมคะ แต่ทีนี้ถ้าเรา เรามาปิด เรามาปิดซิปด้านหลัง ถ้าเรามาปิดซิปด้านหลังอะค่ะ อันนี้คือต้องทำเหมือนกัน อันนี้คือซิปด้านหลัง ลูกค้าไม่ชอบซิปด้านหลังอะค่ะ ทีนี้ให้มาอยู่ด้าน อยู่ด้านซ้ายมือของลูกค้า ลูกค้าถนัดบอกว่าอย่างนี้ แล้วทีนี้ ให้เรามีโมเมนต์ มีโมเมนต์ เลาะอันนี้ออกมานะคะเลาะออกหมดเลยนะคะ เลาะวงกลมออกมาเลยทีนี้เราก็มาปิดตรงนี้เห็นไหมคะเวลานั้นเราก็จะเราจะมาเปิดผ้าข้างๆใช่ไหมคะตรงนี้ก็จะเป็นรอย พอเป็นรอยพอเป็นรอยตรงเนี้ยเวลาเราเย็บมาซิปอยู่ด้านไหนเราเปิดตรงไหนด้านนั้นมันก็จะมาประกบกันนะคะ คือย้ายย้ายที่ว่าไอ้ที่แรกไอ้ตรงเนี้ย จะอยู่ตรงขอบนี้ใช่ไหมคะถ้าเรารื้อออกหมดแล้วทีนี้เรามาปิดตรงเนี้ยแล้วเรามาเปิดตรงฝั่งที่เราจะใส่ซิปอะ เราก็เราก็แค่เลาะออกหมดแล้วก็มาเย็บเย็บวนตะเข็บอ่าขอบนี้ใหม่อะค่ะ ง่ายๆนะคะวิธีถ้าลูกค้าเปลี่ยนเปลี่ยนทางของซิปอะค่ะ เลาะไอ้นี่ออกนะคะแล้วก็ปิดถ้าเขาไม่เอาตรงไหนก็ปิดแล้วก็ไปเปิดข้างที่เขาจะใช้ซิปอะค่ะ ทีนี้หัวมันก็จะเป็นอย่างนี้เองนะคะแยกออกมานะคะ ง่ายๆนี่คือการย้ายซิปจากด้านหลังมาด้านข้างนะคะคือเลาะขอบออกหมดแล้วก็ประกอบใหม่ค่ะแล้วมันจะมาอยู่ฝั่งไหนเราก็ฉีกผ้าไว้รอค่ะแล้วขอบมันจะมาบรรจุแบบนี้เองนะคะเหมือน original ที่เราก่อนที่จะรื้อค่ะ นั่นแหละค่ะแล้วก็มาประกอบประกอบอ่าขอบใหม่นะคะเวลาเราใส่ซิปเสร็จนะคะ เนี่ยค่ะง่ายๆวิธี DIY นะคะ ขอบคุณมากมายค่ะ